คะเป็นกลุ่มผู้ใหญ่นะต้องต้องดูกลุ่มเราด้วยนะ ถ้าเป็นกลุ่มลูกค้าวัยรุ่นอ่ะเปิดเพลงมันๆเต้นไปฮะ เต้นไปฮะ โยกไปฮะอ่ะได้นะ ได้นะ อย่างนั้นได้นะ สวัสดีวายอค่ะ โอ้ยขาแข็งแรงไว้ช่วงนี้ขาสั่นเลยทีเดียวนะคะ มาพบกันใน อี พี ห้า แม่ค้าเพิ่มสินน้องจินคนวายอนะคะ เออย่อให้งามเขาไว้ว่าซะ <laughs> น้องจินคนเพิ่มสินมาแล้วค่ะ อี พี ห้ามือนีเวาอีหยังดีคะ <laughs> อี พี นี้จะเป็นเรื่องของสถานการณ์จริงตอนเราไลฟ์สด จะจับมือทำเลยนะคะว่าเมื่อกดปั๊บขึ้นมาปุ๊บไลฟ์สดคนเข้าคนเข้าทำยังไงนะคะหนึ่งเลยนะคะ คุณพี่ขาไม่รีรอเข้าเรื่องนะ มันยาวมากวันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวตัดไม่พอคือความรู้เต็มเปี่ยมแน่นมากคือในหัวพุ่งพล่านมากตอนนี้ อยากจะบอกทุกคนว่านะคะ ก่อนที่จะมาไลฟ์สดนะคะ ต้องเตรียมตัวอย่างแรกเลยนะคะหนึ่งน้องเจี๊ยบตื่นขึ้นมานะคะ แต่งองค์ทรงเครื่องหน้าให้ดีก่อน หน้าต้องจัดเต็มนะคะ ปกตินะคะเราจะต้องตื่นขึ้นมาเพื่อแต่งตัวให้สวยก่อนหน้าต้องเป๊ะดีที่สุดที่เราทำได้ของเราเลยนะคะ อย่าไม่มั่นใจอย่าหน้าสดค่ะคุณพี่ค่ะ <laughs> น้อยแนะนำให้หน้าสดนะทุกคนแต่งหน้าก่อน ตื่นหน้าตีสี่ตีห้าแต่งหน้าเลยนะถ้ายังไม่มีฝีมือการแต่งหน้าดูโครงดูคลิปอะไรก็แต่งหน้าของเราให้ดูดีดูสวยดูมั่นใจนะอย่างน้องเจี๊ยบคือ character ปากไม่แดงไม่มีแรงไลท์นะคะ ทุกคนขานะน้องเจี๊ยบปากแดงจัดจ้านเลยจ้ะแดงทุกวันนะคะ ถ้าใครเห็นเอ้ยน้องเจี๊ยบปากแดงวันนี้ปากซีดลูกค้ามีการทักทายนะถ้าปากไม่แดงนะคะแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยเตรียมตัวนะคะ สายมูต้องทำเลยจ้ะ <laughs> นี่พูดจากชีวิตจริงเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ไหว้เจ้าที่นะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราได้มูเตลูไว้ ไม่ว่าจะเป็นอะไรใด ๆ ก็ตามอย่างน้องเจี๊ยบนะคะ ก็ไหว้พี่ไข่ค่ะไหว้พระก่อนนะคะ แล้วค่อยไปไหว้นะคะ เทพนะคะต่างๆ เหล่านี้นี่บอกกันถึงสายมูกันเลยทีเดียวนะคะไหว้เสร็จก่อนไหว้เสร็จก่อนให้สบายใจโล่งนะคะ หลังจากนั้นแล้วนะคะ ก็จะมาคุยกับทีมงานนะคะว่าน้องเจี๊ยบมีทีมงานแอดมินเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นตัวนี้ตัวไหนเขาจะมาจัดเรียงสินค้าด้านนี้นะคะ ก่อนที่จะไลฟ์นะคะนะเดี๋ยวน้องจะจัดเรียงสินค้าในตัวที่น้องจะไลฟ์นะคะเราจะจัดเรียงสินค้านะคะที่เราจะขายให้สะดวกต่อการหยิบจับนะคะพี่เจี๊ยบคะไม้แขวนมันบ้านๆเลยนะทำไมไม้แขวนพี่เจี๊ยบมันบ้านๆน้องจ๋าน้องจ๋าน้องจ๋าประเด็นมันไม่อยู่ตรงไม้แขวนลูกประเด็นมันอยู่ที่เสื้อผ้าเราสวยไหมเบอร์ไหนยังไงนะหยิบจับง่ายมีรหัสติดคือน้องเจี๊ยบนะคะ แนะนำก่อนนะคะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่เนาะเพิ่งเข้าสู่วงการไลฟ์สดนะคะ ยังไม่จำเป็นต้องมีรหัสหรือ ยังไม่จำเป็นต้องมีระบบดูดนะคะก็เพียงแต่ให้ลูกค้านะคะแคปรูปแล้วทัก inbox นะคะเดี๋ยวน้องเจี๊ยบจะมาเล่ารายละเอียดอย่างละเอียดเลยอีกครั้งหนึ่งนะคะใครจะมีกระดิ่งก็ได้ใครไม่มีกระดิ่งก็ได้ที่ผ่านมาดิฉันไลฟ์มาเจ็ดปีก็ไม่มีกระดิ่งนะคะเพิ่งมามีปีนี้ที่อยากมีกระดิ่งด้วยอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะเพิ่มสีสันแต่บางครั้งการสั่นกระดิ่งเยอะไปคนจะรำคาญนะคะไม่แนะนำนะเอาให้เป็นพอวักพอเวนพอแบบจิบๆเป็นน้ำจิ้มนะคะพี่เจี๊ยบคะแล้วตอนไลฟ์นี่เปิดเพลงดีไหมคะการเปิดเพลงนี้มีความสุ่มเสี่ยงกับลิขสิทธิ์เอาจริงๆนะมีความสุ่มเสี่ยงกับลิขสิทธิ์นะคะถ้าเปิดเพลงไทยไม่ได้เลยนะคะไม่แนะนำเพราะว่ามันจะมีเรื่องลิขสิทธิ์แต่ถ้าเปิดเพลงนะคะฝรั่งดั้งขอนี่ก็แล้วแต่จังหวะจังการไปนะคะแต่ถ้าเป็นน้องถ้าสายสายพี่เจี๊ยบนะคะ <laughs> ต้องบอกว่าสายโจเจี๊ยบเองไม่เปิดเพลงนะคะก็เราอยากให้ลูกค้ามีสมาธิกับเราแล้วเราก็ไม่ไม่แบบไม่ได้เป็นสายที่แบบว่าเปิดเพลงบางคนลูกค้าด้วยด้วยความที่ลูกค้าพี่เจี๊ยบนะคะเป็นกลุ่มผู้ใหญ่นะต้องต้องดูกลุ่มเราด้วยนะถ้าเป็นกลุ่มลูกค้าวัยรุ่นอ่ะเปิดเพลงมันๆเต้นไปฮะเต้นไปฮะโยกไปฮะอ่ะได้นะได้นะอย่างนั้นได้นะแต่ถ้าวิเคราะห์แล้วกลุ่มของเราเป็นลูกค้ากลุ่มผู้ใหญ่นะคะอ่ะเสื้อผ้าวัยผู้ใหญ่หน่อยอ่ะชุดเป็นเดรสนะคะแบบนี้นะคะก็ผู้ใหญ่ก็ต้องการความเงียบสงบความแบบว่าเออพูดฟังแม่ค้าพูดชัดๆชัดถ้อยชัดคำอย่างนี้นะคะก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะซึ่งตัวน้องเจี๊ยบเองจะไลฟ์สดในสไตล์ที่ไม่ได้เปิดเพลงนะคะกลับมาที่ตรงนี้เตรียมของเสร็จแล้วนะคะคุยกับทีมงานถ้าเรามีทีมงานแต่ถ้าเรายังเริ่มต้นนะคะขายคนเดียวนะคะไม่ได้ผ่านอุปกรณ์เป็นกล้องนะคะหรือระบบดูดเนี่ยเราสามารถตั้งโทรศัพท์มือถือเรานะคะพร้อมไฟส่องสว่างที่น้องเจี๊ยบพูดไปแล้วใน อี พี สองนะคะไฟส่องสว่างและกล้องของเรานะคะเราก็ตั้งแค่นั้นพี่แล้วลุยเลยกดป๊าบปุ๊บ ของพร้อมแล้วนะคะกล้องพร้อมแล้วกดมือถือแล้วสิ่งที่ทำอย่างแรกคือสวัสดีค่ะลูกค้าดีๆงามๆค่ะ สวัสดีค่ะเห็นน้องเจี๊ยบว่าย่อนะสร้าง character พี่เชื่อไหมว่าแค่การว่าย่อก็เป็น character ที่ทุกคนตามหาน้องเจี๊ยบด้วยคำว่าแค่ว่าย่อคุณพี่คะ แค่คำว่าน้องเจี๊ยบว่าย่อติดหูแม่ค้าเพิ่มสินน้องจินคนว่าย่อเอ้าติดหูติดหูเพราะเราพูดเราทำซ้ำเราทำแบบนี้ทุกวันกลายเป็น character น้องจินไหว้ย่อเริ่มต้นไหว้ทักทายลูกค้าเป็นจังใดคะสำบายดีบ่อ่ะยิ้มหวานหวานยิ้มกว้างๆเลยค่ะในห้านาทีแรกนะคะให้รอลูกค้าเข้ามาก่อนวันนี้เข้าเนื้อเรื่องเลยนะไม่มีเกริ่นเกริ่นเลยนะเข้าเลยนะ ห้านาทีแรกนะคะส่วนใหญ่แล้วนะคะกลยุทธ์ที่ใช้กันตอนนี้ก็คือลูกค้าเข้ามาแล้วช่วยกดแชร์นะคะมาถึงประเด็นของการให้ลูกค้าแชร์มีข้อดีและก็มีข้อเสียดังต่อไปนี้ไม่มีใครมาบอกนะลองผิดลองถูกมาแล้วแต่สำหรับพี่ๆที่ดูช่องน้องเจี๊ยบนั้นขอให้ลองถูกอย่างเดียวไม่ต้องเสียเวลาลองผิดเลยค่ะถ้าเบิ้งน้องจินมือนี้ได้ลองถูกไปเลยค่ะบ่ต้องลองผิดเข้าใจบ่คะ สำหรับการแชร์มีนะคะเหรียญสองด้านเสมอนะคะพี่จ๋าถ้าเราบังคับลูกค้าแชร์ข้อดีคือไลฟ์ของเราจะมีคนเห็นเยอะนะคะจะมีคนเห็นเยอะมากๆโดยส่วนใหญ่จะบังคับให้ลูกค้าแชร์ก่อนและถึงจะ F ได้ต้องขึ้นผู้แชร์นะคะถึงจะได้ F ใครที่เป็น ซี เอฟ อยู่แล้วเข้าใจข้อนี้ดีนะคะแต่สำหรับน้องเจี๊ยบเป็นเป็นเหรียญสองด้านข้อด้อยของมันก็คือว่าบางทีลูกค้าที่เขามีสตังค์ที่เขาแบบว่ามีกำลังเขาไม่สะดวกแชร์พี่เขาไม่สะดวกแชร์ลูกค้าที่มาอยู่กับน้องเจี๊ยบนะคะซื้อนะคะครั้งหนึ่งบางครั้งซื้อหกสิบตัวเลยทำไมถึงซื้อคะถามพี่พี่ลิทำไมถึงซื้อกับหนูคะพี่ชอบที่น้องเจี๊ยบไม่แชร์เพราะว่าเพจอื่นบังคับให้แชร์หมดแต่น้องเจี๊ยบไม่บังคับให้แชร์พี่ไม่สะดวกแชร์นะพี่ก็เลยซื้อกับคนที่ไม่บังคับแชร์มันก็มีกลุ่มลูกค้าแบบนี้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการแชร์คือกลยุทธ์การขายอีกอย่างหนึ่งซึ่งเราจะเลือกที่จะบังคับลูกค้าแชร์ก็ได้หรือไม่บังคับก็ได้ส่วนตัวน้องเจี๊ยบเลือกในกรณีที่ไม่บังคับแชร์นะคะต้องบอกก่อนแต่สำหรับมือใหม่จะให้ลูกค้าช่วยแชร์เราใช้การขอความช่วยเหลือจากลูกค้าหรือเพื่อนเราช่วยกันแชร์ไปนะคะแต่น้องเจี๊ยบมีช่วงนี้ค่ะ พี่ๆคะใครที่นะคะจะซื้อผ้าตัวนี้น้องเจี๊ยบขออนุญาตสักช่วงหนึ่งนะคะตัวนี้นะคะน้องเจี๊ยบยกให้เลยอ่ะเดี๋ยวน้องเจี๊ยบยกลองตัวอย่างให้ดูนะคะตัวนี้นะคะปกติเราขายอยู่ที่ราคาสองร้อยเก้าสิบบาทวันนี้พี่ๆที่แชร์แล้วหนูขออนุญาตตัวนี้เลยค่ะช่วงเวลาสั้นๆนะคะใครสะดวกแชร์จะให้น้องเจี๊ยบเนาะตัวนี้น้องเจี๊ยบให้ไปในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจากราคาสองร้อยเก้าสิบบาทถ้าเราอยากให้นะคะเกิดมีการแชร์ขึ้นบ้างเราสามารถใช้วิธีนี้เป็นวิธีการที่จะไม่มีใครมาบอกนะคะน้องเจี๊ยบบอกเลยในระหว่างไลฟ์สดนั้นสิ่งที่แม่ค้าไลฟ์สดทุกคนต้องคิดเสมอคือหนึ่งชุดเปิดดีหรือยังเต็มหรือยังน้องเจี๊ยบบอกแล้วเนาะตื่นมาแต่งหน้าหน้าต้องสวยต่อด้วยชุดต้องเป็นชุดเปิดที่คิดว่าปังแน่นอนชุดนี้มันต้องปังทางเรานั้นชอบดอกทางเรานั้นชอบชั้นเรามาเลยค่ะคุณพี่คะชุดนี้ค่ะนะคะใส่ไปล่อวัวกระทิงค่ะคุณพี่เออทำไปสิเห็นความสวยงามของชุดไปสินี่คือชุดเปิดของน้องเจี๊ยบนะคะลูกค้าเห็นชุดเราจะเห็นชุดเปิดถูกไหมฮะแล้วเขาอาจจะกดป๊าบเข้ามาดูโอ้โหชุดเปิดอลังมากแล้วช่วงนาทีที่เป็นห้านาทีแรกน้องเจี๊ยบบอกไปแล้วนะคะทักทายยิ้มแย้มทักทายอ่านคอมเมนต์สวัสดีค่ะเอาเป็นยังไงคะได้ของมาแล้วดีมากเลยอ่ะอ่านคอมเมนต์นะคะลำดับต่อไปเริ่มขายสินค้าอย่าทักทายนานมากเพราะว่าคนอยากซื้อของจริงๆเดี๋ยวจะเบื่อเริ่มด้วยของที่ถูกที่สุดที่พี่คิดว่ามันจะมัดใจคนให้อยู่กับพี่ในช่วงสิบนาทีแรกโดยหลักการของน้องเจี๊ยบนะคะน้องจะเอางานไม่เกินสองร้อยบาทห้ารุ่นแรกเลยค่ะพี่คะห้ารุ่นนี้ไม่เกินสองร้อยบาทแล้วน้องจัดเซตมาเลยว่าตัวนี้น้องเจี๊ยบจะขายไม่เกินสองร้อยบาทเพื่อเรียกแขกเราเรียกงานกลุ่มนี้ว่างานเรียกแขก งานเรียกแขก ไอยะเนี่ยตั้งสติเลยในช่วงไหนที่เราต้องการไฮไลท์สำคัญเรากดกระดิ่งสักครั้งสองครั้งเพื่อให้ลูกค้ารู้สึกฮึกเหิมหุยสองร้อยมาแล้วเว้ยเฮ้ยสองร้อยมาแล้วเว้ยเตรียมมือแล้วฮะเตรียมมือแล้วฮะสองร้อยบาทจะสองร้อยบาทค่าส่งเหมาห้าสิบบาทจ้ะพี่น้องอ่ะหลักการต่อไปเราบอกว่าเทคนิคนี้น้องเจี๊ยบใช้แล้วต้องบอกเลยว่าได้ลูกค้าเยอะมากคืออ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เองอ่านมาตลอดแปดปีค่ะพี่ขาจำลูกค้าได้จำไซส์ลูกค้าได้จำชื่อลูกค้าได้บางครั้งจำกระทั่งวันเกิดลูกค้าได้พี่ขานี่คือความประทับใจของคนที่เริ่มต้นไลฟ์สดที่จะต้องทำมากที่สุดคือทำอย่างไรก็ได้ให้ลูกค้าประทับใจในตัวเราใช้ความน่ารักใช้ความน่าเอ็นดูและใช้ความใส่ใจความใส่ใจบอกเลยนะคะลูกค้าเขาสัมผัสได้น้องเจี๊ยบนะฮะอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆอ่ะสวัสดีค่ะพี่หนูลิงค่ะสวัสดีทุกคนค่ะทักทายจำชื่อได้จำไซส์ได้ชุดนี้นะคะพี่ซื้อไปแล้วจำกระทั่งว่าลูกค้าซื้อชุดไหนไปแล้วถ้าเป็นพี่แม่ค้าในขณะที่แม่ค้าอื่นๆไม่มาไม่มาอ่านคอมเมนต์เลยแต่พี่สร้างความแตกต่าง ความใส่ใจในการอ่านคอมเมนต์นั้นคือกลยุทธ์ที่สำคัญที่สุดของแม่ค้าที่เริ่มต้นไลฟ์สดค่ะเพราะทุกวันนี้น้องเจี๊ยบย้ำอีกครั้งหนึ่งทุกไลฟ์ทุก อี พี เลยน้องจะบอกว่าทุกวันนี้เราไม่ได้ขายสินค้าเราขายตัวเราเราขายความน่าเชื่อถือของตัวเรากลยุทธ์ของคนแต่ละการขายสินค้าของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะแม่ค้าบางท่านใช้ความจริงใจอ่ะพูดคำหยาบคายบ้างสนุกบ้างแต่เขาดูไม่หยาบคายอ่ะทำยังไงมีกลยุทธ์ของเขาอ่ะบางคนขายของถูกเลยนะคะเป็นกลยุทธ์การขายของถูกนั่นแปลว่าเขาต้องได้แหล่งสินค้ามาถูกมากแต่อย่างน้องเจี๊ยบนะคะเป็นแม่ค้าที่ขายของประตูน้ำธรรมดาทั่วไปน้องเจี๊ยบสร้าง character ตัวเองหนึ่งอ่านคอมเมนต์จดได้จดจำได้จำท่องได้ท่องค่ะหนึ่งอ่านคอมเมนต์ลูกค้าทุกคนอย่างจริงใจและตั้งใจสองค่ะพี่ๆจ๋าพูดเพราะพูดไพเราะนะคะน้องเจี๊ยบเป็นคนหนึ่งที่ลูกค้าให้คอมเมนต์มาตลอดว่าชอบแม่ค้าพูดเพราะค่ะนะลำดับที่สามไม่รีรอบอกเทคนิครัวๆลองให้ดูทุกชุดอันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งน้องเจี๊ยบใช้มาแปดปีพี่เจี๊ยบคะลองสีแดงหน่อยค่ะกุหลาบนี้สีแดงหน่อยค่ะลองให้ดูหน่อยค่ะหมุนไปแล้วแปดรอบเดินแบบให้ดูพร้อมนะคะลูกค้าขึ้นมาอีกพี่เจี๊ยบคะลองสีน้ำเงินได้ไหมคะอ่ะลองสีน้ำเงินก็ลองให้อีกนะคะซึ่งตรงนี้นะคะหยุดตรงนี้ไว้พอสนะคะการลองชุดเยอะๆมีข้อดีและก็มีข้อเสียนะคะสำหรับที่คนที่เริ่มเพิ่งไลฟ์สดนะคะน้องเจี๊ยบแนะนำให้ลองตามที่ลูกค้าแนะนำเลยค่ะเพราะว่าเราลูกค้ายังไม่เยอะแต่สำหรับแม่ค้าที่ติดตลาดแล้วนะคะคือมีลูกค้าให้ลองเยอะๆสีบางครั้งทำให้การขายช้าลงต้องพิจารณาพิเคราะห์ตรงนี้ให้ดีนะคะแล้วก็นะคะอีกอันนึงก็คือว่าเวลาที่เราไลฟ์พี่ๆขาเราต้องคิดในหัวนะคะคิดในหัวว่าเราขึ้นชุดที่ถูกไปแล้วเราจะสลับชุดที่มีกำไรมากกว่าเดิมขึ้นมาบ้างสลับกัน ราคาเซลล์ราคาปกตินะคะ ราคาที่เราจะมีกำไรสลับกันแบบนี้นะคะ ให้คิดเสมอว่าเวลาเซลล์ให้เซลล์สุดเรียกลูกค้าเลยค่ะ บางชุดน้องเจี๊ยบเอามาเซลล์ห้าสิบบาท ขาดทุนไปเลยแต่เราได้เรียกลูกค้าเข้ามาหลังจากนั้นแล้วยังไงคะคุณพี่ หลังจากนั้นแล้วเอามาโพสให้ดูสวยๆว่าพี่คะชุดนี้เซลล์จริงๆ ชุดนี้ถูกจริงๆค่ะ ชุดต่อไปอุดหนุนน้องจินเนเด้อค่ะกำไรยี่สิบชุดต่อไปกำไรยี่สิบบาทกำไรยี่สิบบาท อันนี้อุดหนุนเนเด้อค่ะ ตัวนี้กำไรยี่สิบ อ่ะอุดหนุนน้องแน่ตัวเมื่อกี้ขาดทุนจ้ะตัวเมื่อกี้ขาดทุนตัวนี้กำไรยี่สิบช่วยอุดหนุนด้วย อันนี้เราสามารถที่จะบอกที่จะคุยกับลูกค้านะคะถ้าลูกค้าเงียบๆไม่ค่อย ซี เอฟ นิ่งๆเราก็จะบอกเลยว่าวันนี้น้องจินร้อนเงินนะจ๊ะน้องช่วยน้องจินด้วยนะคะจะหาเงินซื้อผ้าค่ะความจริงใจจะส่งผ่านความสีหน้าท่าทางและแววตาของเราไปสู่ลูกค้าทุกคนในขณะไลฟ์สดจะเกิดอะไรขึ้นบ้างบางคนคอมเมนต์อ่ะอันนี้คือสถานการณ์จริงคอมเมนต์ขึ้นมาของยังไม่ได้เลยค่ะพี่เจี๊ยบขาเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วพี่เจี๊ยบสั่งให้พี่เจี๊ยบแนะนำให้อ่านทุกคอมเมนต์ไปไม่ถูกไปไม่ถูกค่ะทำยังไงดีลูกค้าตามของตอบนะคะตอบลูกค้าได้เลยหน้าไลฟ์นะคะลูกค้าคะเดี๋ยวน้องเจี๊ยบให้น้องแอดมินไปช่วยดูนะคะขอบพระคุณมากๆเลยกรณีที่ลูกค้าคอมเมนต์สิ่งใดขึ้นมาที่เป็นการตามของน้องเจี๊ยบคะเสื้อผ้ามีตำหนิบางคนอาจจะโอ้โหเกรี้ยวกราดโกรธลูกค้ามาเม้นทำไมคะหน้าไลฟ์ไม่มีนะคะไม่มีเลยนะคะ calm down เลยพี่ๆจ๋าใจเย็นๆใจร่มๆนะคะเพราะมันคือไลฟ์สดสติสำคัญที่สุดรอยยิ้มสำคัญที่สุดเราตอบลูกค้าอย่างจริงใจเลยค่ะกราบขออภัยลูกค้าด้วยนะคะสำหรับการไลฟ์สดเทคนิคที่บอกในวันนี้โอ้โหพรั่งพรูเหลือเกินมันยังมีอีกหลายเทคนิคมากคุณพี่คะมีคำถามมาเยอะมากๆน้องเจี๊ยบอาจจะขออนุญาตแยกไปอีกหนึ่ง อี พี เลยสำหรับการไลฟ์แล้วมันเงียบไลฟ์แล้วไม่มีคนดูไลฟ์แล้วยังไม่ปังเดี๋ยวน้องจัดให้อีกหนึ่งคลิปเด็ดๆสำหรับ อี พี นี้ เว้ากันซื่อๆเว้ากันตรงๆผู้ใดได้ประโยชน์ก็แชร์ไปช่วยน้องจินแชร์ช่วยน้องจิน Subscribe เพราะว่าการไลฟ์สดตอนนี้เป็นช่องทางเดียวที่จะช่วยให้เรารอดตายในเศรษฐกิจของยุคโควิดแบบนี้หากพี่ๆคิดว่าคลิปที่น้องเจี๊ยบทำความตั้งใจของน้องเจี๊ยบทั้งหมดนี้นะมาบอกทุกเคล็ดลับแบบนี้มันจะไปเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่กำลังหารายได้ แม่ลูกอ่อนนะที่คิดว่าเออลูกหลับแล้วเราขึ้นมาไลฟ์สดได้หรือคนที่กำลังถูกเลิกจ้างหรือคนที่กำลังตกงานหรือคนที่มีงานประจำแล้วอยากหารายได้เสริมน้องหวังอย่างยิ่งว่ามันจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆทุกคนน้องขอให้กำลังใจเลยนะคะการไลฟ์สดไม่ยากเลยไม่ยากเลยพี่ๆขาถ้าเราตั้งใจเราไม่ได้ทำคนแรกเราหาข้อมูลเราหาความรู้ได้หวังว่าคลิปของน้องเจี๊ยบในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนอย่าลืมนะคะตัวเราสำคัญที่สุด ถ้าเราพูดว่าเราทำได้ถ้าเราพูดว่าเราขายได้คุณขายได้ถ้าหนูเจี๊ยบเริ่มจากเงินศูนย์บาทมาสู่หลักล้านได้หนูทำได้พี่ก็ทำได้นะคะแม่ค้าเพิ่มสินน้องจินคนไหว้ย่อกราบขอบพระคุณน้องคนมากโอ้ยขาสิบมีแรงขึ้นแล้วว่าสั้น เจอกันใน อี พี หน้าค่ะสำหรับใครที่ไม่ใช่สายไลฟ์สดพิสูจน์ตัวเองแล้วน้องเจี๊ยบขายมาแปดปี ถ้าพิสูจน์ตัวเองมาแล้วแปดปีมันใช่ทางของน้องสำหรับพี่ๆลองดูสักสามเดือนถ้าไม่ใช่ค่อยมาตัดสินใจถ้ายังไม่ได้ทำเต็มที่นะคะอย่าล้มเลิกอย่าล้มเลิกดูแววตาดูท่าทางน้องอย่าล้มเลิกสู้ให้ถึงที่สุดจนหาคำตอบให้ตัวเองได้ว่าเราไม่ใช่สายไลฟ์สดแล้วไปหาทางอื่นหาเงินวิธีอื่นด้วยกันกับน้องเจี๊ยบค่ะวันนี้กราบขอบคุณพี่ๆมากสวัสดีค่ะบ๊ายบายจากซอยเพิ่มสินค่ะ